สี่ประตูเกียร์ธรรมดา รุ่น XL Plus ราคาตัวรถ แปดแสนกับ สองพัน บาท คันนี้แต่งหล่อมาก ๆ เลยค่ะ ตัวรถเป็นสีขาว แต่งโทนดำตัดแดงนะ หล่อมาก ๆ เลย ใส่ล้อแม็กไซส์ สิบหก นิ้ว ใส่สติกเกอร์ แล้วก็บาร์ด้านหลังเป็นบาร์เหล็กกันชนท้ายเหล็กนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด แต่งหล่อขนาดไหน เดี๋ยวส้มจะพามารีวิวมาดูกันทั้งคันเลยค่ะ มาดูกันค่ะ ด้านบนฝากระโปรงเราใส่สกู๊ปรูปม้ามัสแตงแบบนี้ทำเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ทำสีขาวตัวรถตัดกับสีดำด้านค่ะ ส่วนกระจังด้านหน้านั้นก็หล่อไม่แพ้กันเลยนะคะ ใส่กระจังหน้า Raptor วี หก เพิ่มไฟ แอล อี ดี สาม จุดเป็นสีส้มด้วยนะคะ ทำสีดำขอบแดงใส่ครอบไฟให้ครบเลยค่ะ ส่วนด้านข้างตัวรถค่ะ ใส่คิ้วล้อขนาด หก นิ้วเป็นแบบหมุดเงิน ลูกค้าสามารถเลือกทรงได้นะคะ ส่วนล้อแม็กค่ะ ใส่สีดำตัดขอบด้วยสีแดงค่ะ หล่อมากๆเลยจับคู่กับยาง Hankook ยาง all terrain สามารถลุยออฟโรดได้ทุกสภาพถนนเลย สเปคยางคือ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านข้างตัวรถนะคะ กระจกข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ ราวหลังคาติดเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้แต่งเพื่อความสวยงามค่ะ กันสาดแล้วก็ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ค่ะ เบ้ารองมือจับป้องกันรอยข่วนรอยเล็บรอยมือรอยกุญแจนะคะ กุญแจเป็นรีโมทให้มาแล้วจากโรงงาน สติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกได้มีลายให้เลือกเป็นร้อยแบบเลยนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะเสริมความหล่อด้วยบาร์เหล็กของงาน ที ที วาย เป็นบาร์ทรงนี้นะคะ เท่มากๆเลยนะคะ ก็มีหลายทรงอีกเช่นกันนะคะสำหรับบาร์ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็เลือกกันได้นะ มาด้านท้ายของตัวรถใส่ครอบไฟท้ายให้ครบเลยค่ะ ปกป้องตัวรถได้ดีนะคะ แล้วก็ครอบฝาท้าย FORD Ford สีดำขอบแดงเว้าโลโก้ พร้อมกับอักษร Ranger นะคะ สีแดงเป็นอะคริลิกตัวนูนแบบนี้ค่ะ ต่อด้วยกันชนท้ายค่ะ ใส่กันชนท้ายของงาน ที ที วาย พร้อมกับตัวหูลากจูงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยปกป้องตัวรถได้ดีมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นท่อทรงอบมาด้านข้าง ไปดูภายในของตัวรถกันค่ะ ข้างในห้องโดยสารนะคะ ด้านหลังก็กว้างนั่งสบายค่ะเบาะเขาก็จะหนานุ่มมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้องโดยสารกว้างสุดๆไปเลยนะคะ นั่งสบายเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆสบายๆกันเลยนะคะ ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูด้านหน้าของตัวรถค่ะ แผงข้างเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ อันนี้เป็นที่เปิดเติมน้ำมันค่ะ ส่วนกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทไขแบบนี้ ภายในก็หรูหราเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางค่ะ หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวช่อง ยู เอส บี Type C มาให้ด้วยนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด เวลาเราจะเข้าเกียร์ถอยนะคะ ยกคันเกียร์ขึ้นง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน กับราคาตัวรถนะคะที่ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้ ราคาแค่ แปดแสนกับ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับชุดแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ ใครอยากได้สามารถเอาไปแต่งกับรถฟอร์ดได้ทุกรุ่นเลยนะ โทรมาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของส้มจี๊ดให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย